ครับอันนี้เป็น หัวแปลงเกลียวนะครับ หัวเทียน หัวแปลงเกลียวหัวเทียนนะครับ มาครบทุกไซส์แล้วตอนนี้นะครับ ก็คืออันนี้เป็นไซส์ เราเริ่มจากเครื่องตัดหญ้าก่อนนะครับสมมติลูกค้าเอา เครื่องตัดหญ้ามาแปลงนะครับ ตัดแมกนีโตออก หรือว่าตัด CDI ออกในเครื่องที่มี CDI นะครับ หรือว่าจะตัดแมกนีโตออกนะครับแล้ว การจุดระเบิดนะครับ แล้วจะมาใส่ เป็นหัวเทียน G5 นะครับ เป็นหัวเทียน G5 ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นหัวเทียน G5 ลูกค้าก็ต้องเลือกเป็น เครื่องตัดหญ้าแปลงเป็นหัวเทียน G5 นะครับ ตัวนี้เรามีมาแล้วนะครับ หัวเทียน G5 นะครับ แล้วเราก็สามารถเอาโกปลั๊ก ของเครื่องในโตเรามา จุดระเบิดได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ลูกค้าอยากจะแปลงเครื่องตัดหญ้าให้ไปใส่ CDI นะครับ เราจะใช้เป็นแปลงลงมาเป็นหัวเทียนเบอร์ ที่เขาเรียกว่าเป็น CM6 นะครับ CM6 แล้วก็จะใช้ตัวนี้นะครับ แปลงจากเกลียวเครื่องตัดหญ้ามาเป็น CM6 เพื่อที่จะใส่ CDI ก็ต้องใช้เบอร์นี้นะครับ หรือ เครื่องของลูกค้าเป็นเครื่อง เบนซิน RC เนี่ยนะครับที่ใช้ในงาน RC เนี่ยนะครับที่ใช้ในงานเครื่องบินเนี่ยไม่ใช่เครื่องตัดหญ้านะครับ มันที่คือตัวเครื่องมันเองเนี่ยนะครับมันจะมาเป็น CM6 ใช้ระบบ CDI ในการจุดระเบิด แต่ว่าอยากจะถอด CDI ทิ้งนะครับ แล้วก็มาจุดระเบิด ด้วยหัวเทียนเบอร์ 8 ตัวนี้นะครับ โดยตัดระบบ CDI ทิ้ง ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางเรียงถ่ายไว้ให้นะครับว่า ความต้องการของเราคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียงตามเบอร์แบบนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปลงให้ อันนี้เป็นเบอร์ 1 อันนี้เป็นเบอร์ 2 อันนี้เป็นเบอร์ 3 นะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหนอธิบายไม่ถูกดูคลิปแล้วก็แค่แจ้งเบอร์มาเลยว่า เอาเบอร์ 1 เบอร์ 2 หรือเบอร์ 3 นะครับ